นี่ครับมาขี่รถเล่นกับ CB 500X ครับ ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้าต้องถือว่าเป็นรถที่มีความกระชับขึ้นเยอะนะครับ ตัวก่อนหน้าเนี่ยจะรู้สึกว่าหนักๆใช่ไหม ตัวเนี้ยทุกอย่างเปรียวขึ้นนะฮะ fairing ตัวถังน้ำมัน ตัวหน้ารถนะฮะปราดเปรียวขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ การขับขี่ของเขาเนี่ยก็ปราดเปรียวกระฉับกระเฉงมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยทีเดียวนะ ตัวนี้ครับมีการปรับเปลี่ยนในหลาย ๆ จุดเลยทีเดียวเราเคยรีวิวให้ฟังกันแล้วเนาะคือในเครื่องยนต์ของเขาเนี่ย Assist Slipper Clutch ก็เข้ามามีบทบาทมากขึ้นทำงานได้ดีกว่าเดิม การเปลี่ยนโซ่ราวลิ้น การเปลี่ยนฝาสูบ การเปลี่ยนอะไรนะครับ ข้างในทำให้มันครับมีความ smooth ที่มากขึ้นกว่าเดิม ปี 16 ที่ minor จากปี 13 อ่ะมันยังรู้สึกว่าเปลี่ยนไม่เยอะนะครับ แต่ในรุ่นเนี้ยปี 19 อ่ะคือเป็นการปรับแบบโอ้โหชัดเจนเลยทั้งเครื่องยนต์ทั้งสรีระท่านั่งต่างๆนะครับ handlebar จะสูงขึ้นเยอะมากนะครับ ให้การควบคุมที่ดีมากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังกระชับอยู่นะ เมื่อเทียบกับรถคันใหญ่ๆนะครับ 500X จึงเป็นรถที่หลายคนเนี่ยใช้งานคันเดียวทั้งในเมืองและท่องเที่ยวได้ นะเพราะว่ารถเขามีความคล่องตัวสูงมากแล้ว ซึ่งในโฉมใหม่เนี่ยโอ้โหความคล่องตัวสูงมากกว่าเดิม เยอะเลยทีเดียวครับ ชิวหน้าให้มาแบบนี้ครับ ลมจะอยู่ประมาณบนบนหมวกกันน็อกตรงนี้มีเบ้าที่จะเหมือนใส่ห่อ 12 โวลต์มาให้ แต่ไม่ใส่มาให้นะเสียดายจังนี่ครับคือนั่งคร่อมแล้วจะเห็นได้เลยว่าตัวรถเนี่ยเล็กกระชับกว่าเดิม มีลมเข้าหน้าขา ลมเข้าตัวช่วงหัวไหล่นิดหน่อยนะครับ ก็ยังตัดลมได้อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะ ถ้าเทียบกับรุ่นโฉมก่อนหน้า ตัวนี้คือปี 2019 นะคันนี้เราขี่แม้ตอนนี้เป็นปี 2020 แล้วก็ตามมีสีใหม่ออกมานะครับในปี 2020 เป็นรถที่ขี่ง่าย พับเลี้ยวง่าย handling ควบคุมได้ง่ายมากๆ แม้ด้วยอัตราเร่งของเขาเนี่ยก็ทำอยู่ในเกณฑ์โอเค คือด้วยความที่มัน smooth ขึ้นเยอะมากพอมัน smooth ขึ้นเยอะมากแบบนี้ทำให้การขับขี่ท่องเที่ยวอ่ะคุณจะเหนื่อยล้าน้อยลงนะครับ เพราะแรงสั่นสะเทือนถามว่ามีไหมที่ handlebar มี แน่นอนว่าเราก็จะ เหนื่อยล้าจากการขับขี่น้อยลงนะครับ ที่สำคัญมันยังดูกระชับมากๆ หลายคนที่ไม่ชอบว่า CB 500 มันคันเล็กไปซื้อ TRK คันใหญ่ๆ หนักๆเนี่ยผมว่าก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าในเรื่องการขับขี่ผมว่ายังไง 500X ดีกว่านะครับ ในเรื่องของสมดุล นะครับ ทั้งทุกอย่างเลยความคล่องตัว ความเสถียรความน่าเชื่อถือ พละกำลัง ความนุ่มนวลต่างๆ เนี่ยนะฮะ แล้ว TRK ก็ไม่ได้มีการอัปเดตอะไรเลย แต่เจ้านี่ครับก็มีการอัปเดตอยู่ เรื่อยๆเหนื่อยๆ <laughs> ก็มีการอัปเดตอยู่เมื่อปี 2019 ซึ่งเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่เลย ท่อไอเสียเปลี่ยนใหม่รูปลักษณ์อาจจะดูคล้ายเดิมแต่ก็มีการเปลี่ยนใหม่ บางคนก็บอกว่าตัวปี 2016 เนี่ย สวยกว่า อันนี้ก็แล้วแต่ชอบแล้วกันเนาะส่วนผมมองว่าผมชอบรูปลักษณ์ที่ดู พร้อมลุยแบบนี้มากกว่า แม้ว่ามันจะให้ล้อแม็กและไม่ให้กันแคลงใต้ท้องเครื่องมาก็ตาม ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเซ็งเหมือนกันเนาะ แต่เรื่องความนุ่มนวลเนี่ยบอกเลยครับผมว่า ความนุ่มนวลของเขาคือดีมากจริง แต่ top speed นะครับ อันนี้บอกเลย ว่ามันจะลดลงนะครับ ก็แลกกันนะครับพอหน้ามันสูงขึ้นใช่ไหมนั่นหมายความว่าลมมันหอบด้านหน้าเยอะขึ้นครับทำให้ตัวรถเนี่ย อาจจะมีอาการหน้าลอยหน้าเบานะครับ แรงกดเนี่ยมันก็ลงพื้นได้ไม่ดีเท่ารุ่นก่อนหน้าที่โช้คต่ำกว่านะครับล้อแม็กขนาด 17 แน่นอนว่าอันนั้นมันถูกสร้างมาสำหรับการ touring เลยแหละนะครับ ท่องเที่ยวเดินทาง แต่พออันนี้เขาปรับให้มันสามารถ ลุยได้เยอะขึ้นก็ต้องแลกกันกับประสิทธิภาพในการใช้งานบนทางดำที่จะต้องเสียไปอะเนาะเพราะว่าคุ้มนะคือส่วนตัวผมมาชอบขี่รถในสไตล์แบบ adventure enduro อยู่แล้วนะ ก็เลยแบบเอ้ยโอเคชอบว่ะ ถึงแม้มันจะดังดู ครึ่งครึ่งกลางๆ ไม่ได้ดีมากก็ตามนะครับ แต่มันก็โอเคแหละ จะเห็นว่าเนี่ยผมห้อยรอบต่ำออกมาเลยเนี่ย รอบต่ำเลยไม่ถึง 2,000 รอบด้วย เห็นไหม มันมีกึกอักอึกอักแต่ว่าดีขึ้นกว่าโฉมก่อนหน้าเขาจะยัดให้ดู ผมว่าไม่ขี้เหร่นะสำหรับรถในคลาส 500 ซีซีอ่ะ นุ่มนวลคือเมื่อกี้ขนาดยัดหมดคันเร่งแล้วนะ ก็ยังให้การตอบสนองที่ถือว่า นุ่มนวลเลยทีเดียวครับ ไม่แปลกที่รถคันนี้จะเป็นรถที่ขายดี เพราะว่าการที่เป็นรถที่ใช้งานได้ในชีวิตประจำวันทุกวัน เพราะว่า Center of Gravity หรือจุดศูนย์ถ่วงรถเนี่ยเขาทำมาดีมากนะครับเบา control ง่าย เข็นง่ายแบบชัดเจนเลยว่าเข็นง่าย การขับขี่ที่นุ่มนวลคือพละกำลัง การที่มันขี่ยืนพื้นได้110 120เนี่ย101 110 120เนี่ยถือว่ามากเพียงพอแล้วสำหรับการเดินทางนะในประเทศไทยของเราที่ อันตรายอ่ะคือถนนประเทศเรามันอันตรายเนาะ มาแล้วครับ105โลนิดๆนะแวะปั๊มกันดีกว่า ว่าจะได้อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยสักเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้นะครับที่เติมคือ 4.08 ลิตร วิ่งมา5ล้อนั่นวิ่งมา153กิโล 105.3 หาร 4.08 25.8 กิโลเมตรต่อลิตรครับสำหรับ 105 กิโล โอ้โห ใช้ได้นะ รถ2สูบนะครับ รถ2สูบนะครับ ปกติเนี่ยมันจะมีแบบอาการใช่ไหมเวลาที่เราแบบปิดคันเร่งอย่างรวดเร็วทันทีแบบเนี้ย เอ้ยแต่เนี่ยไม่มี คือเมื่อก่อนเราจะคุ้นกันว่ารถ2สูบนะครับ พอเราปูเราปิดคันเร่ง มันจะดึง อย่างนี้เลย แต่นี่ไม่เป็นนะเนี่ยดูอีกที เนี่ยครับผมคือสิ่งที่เขาแก้ไขมาใน CB 500 CBR 500 นะ CB 500X 500F ใหม่เนี่ย นี่ไงมันยอดเยี่ยมนะ มันทำให้การขับขี่ smooth ขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาแบบหัวทิ่มกันอ่ะ ยิ่งเวลามีคนซ้อนอ่ะ แล้วแบบปิดคันเร่งแล้วหัวทิ่มอย่างเงี้ย โอ้โห โคตรเซ็งอ่ะ แม่งไม่หนุก เนี่ยครับ แล้วการมุดแบบ รถติดช่วงจราจรเงี้ย มันแบบ โห คือถ้าไม่ได้ถนนแย่จริงอ่ะ <laughs> จริงๆพูดอย่างนี้หรอถ้าถนนไม่ได้แคบจริงๆแบบถนนพระรามสี่อ่ะ มันไปได้แบบพลิ้วๆ สบายๆเลยนะ การ handling อะไรต่างๆ โอเคเลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้รถบิ๊กไบค์สักคันไว้ขี่เที่ยวแล้วก็โปรดีๆ บอกเลยว่า 500X โปรดีมาก ลองไปสอบถามดู ส่วนใหญ่เนี่ยคือโปรดีตลอดเวลา แต่ไม่รู้ว่าช่วงไหนจะมีโปรอะไรมาให้นะครับ ขี่เที่ยวสบายๆ เป็นคันหนึ่งที่บอกได้เลยว่า คันนี้ต้องบอกว่า CB500X มันกลายเป็นไม้บรรทัดในการวัดรถ Adventure Touring รถเดินทาง รถ Dual Purpose ในคลาส 500 600 มาอย่างยาวนานและผมว่าก็ยังคงเป็นต่อไปด้วยความที่มัน mass มากๆนะครับ แต่สำหรับคนตัวสูงอย่างผมเนี่ย พักเท้ามันดูค่อนข้างจะ สูง นะฮะมันพักเท้ามันดูค่อนข้างจะไม่รับสรีระขาแบบ ไม่สบายเท่าไหร่อ่ะมันไปด้านหลังเยอะนะครับทำให้ท่านั่งเนี่ยต้องงอเข่าเยอะ ซึ่งก็ไม่สบายเท่าไหร่อ่ะเนี่ยดูดิ มันก็ไม่ได้แย่นะ พวกอาจจะยกอย่างเดียวเลย แข่งเรือหางยาว ข้างหน้าแค่เห็นก็สดชื่นแล้วนะฮะ แต่เสียงท่อพี่เขาเนี่ย หนีก่อนแล้วกัน หมดกันความสดชื่น โอ้อากาศดีๆ ที่กรุงเทพไม่มี มันดูเหมือนเลี้ยวยากเพราะว่าใส่ยาง Scorpion Rally STR อยู่นะครับ มันเลย อาจจะดูพลิกยากหน่อย แต่ว่าได้ลุคหล่อแล้วก็ตัวรถดูสูงขึ้นนะครับ ได้ลุคเท่แล้วก็เสียงยางเนี่ย เราว่าไม่ดังอ่ะเนี่ย เราว่าเสียงยางไม่ดังนะ ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กันด้วยนะครับ ขอตัวละ ไปชิลละกินข้าวนะฮะผมว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ ขี่บ่นไปเรื่อยเลย คือ CB500X ถามว่าปีนี้ยังน่าใช้อยู่ไหมยังน่าใช้อยู่เพราะเขาเพิ่งปรับโฉมเมื่อปี 2019 นะครับ และนี่คือปี 2020 มีสีใหม่ออกมา ปี 2021 ก็ยังคงขายที่โฉมนี้แหละ ฉะนั้นสบายใจได้ถ้านับปีที่เขาเปิดตัวโฉมแรก 2013 นะโฉมต่อมา 2016 อีกที 2019 313 36 339 342 ถ้าจะมีการเปลี่ยน minor change อีกทีก็คงปี 2022 หรือว่าปลายปีหน้านะครับ โอเคแล้วเราพบกันใหม่ครับ เจอกันสวัสดีครับเฮ้ยเขาตามมาทันแล้ว